กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้สนับสนุนโดยนะฮะยาสีฟันสมุนไพร G Herb นะฮะ
ครับ
กินปากแรงๆฟันผุเยอะๆนะมีคราบหินปูนขึ้นนะฮะฟันเหลืองเกิดจากการดื่มชากาแฟและก็สูบบุหรี่นะคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
ต้องใช้ยาสีฟันเฉพาะทางต้องใช้ยาสีฟันที่แก้ไขปัญหาเฉพาะจุดนะฮะคุณจะไปใช้ยาสีฟันที่ขายอยู่ตามร้านสะดวกซื้อใช้ให้ตายก็ไม่เห็นผลหรอกค่ะ
อืม
เขาจะเห็นผลแต่เมื่อฟันคุณเป็นสภาพฟันปกติ ฟันคุณปกติฟันคุณไม่ได้มีกลิ่นปากฟันคุณไม่ได้ผุฟันคุณไม่ได้เหลืองฟันคุณไม่ได้มีคราบนะฮะคุณใช้พวกนั้นไปเนี่ยมันก็สะอาดอันนั้นยอมรับแต่ถ้าคุณมีปัญหาคุณต้องใช้เฉพาะที่เฉพาะทาง
อืม
G Herb เนี่ยมันแตกต่างจากยาสีฟันทั่วไปนะคะคือยาสีฟันทั่วไปใส่เนื้อยาสีฟันเนี่ยเต็มแปรงแต่ G Herb ใส่แค่นิดเดียวนะฮะ
ครับ
นิดเดียวแค่เมล็ดถั่วเขียวก็พอแล้วแล้วก็แปรงคุณอยากจะแปรงตอนเช้าก่อนนอนตอนเช้านะ หลังจากตื่นไม่ใช่ก่อนนอนสิหลังจากตื่นหลังอาหารแล้วก็ก่อนนอนนะฮะ3 ครั้ง3 เวลาก็ได้นะฮะหรือจะแปรง2 เวลาก็ได้เลยทีเดียวรวบไปเลยนะคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
วันนี้ G Herb มาพร้อมนะฮะกับปริมาณ120 กรัมใช้ได้ประมาณ3
อืม
เดือนถ้าคุณใช้คนเดียวนะเพราะปกติเนี่ยคนพ่อบ้านจะใช้กันเยอะ
ครับ อืม
พ่อบ้านที่มีปัญหานะฮะหรือว่าน้องๆที่มีปัญหากลิ่นปากก็ใช้กันได้นะฮะ 3 เดือนนะฮะหลอดเนี่ยอยู่ตรงหน้าแล้วนะคุณผู้ชมนะฮะราคายังไม่ถึง250เลยค่ะ
อืม วันนี้ราคานะฮะเหลือ230 บาทส่งฟรีด้วยกับ G Herb ครับใช้ได้นานเลยนะขนาด120 กรัมใครสนใจก็โทรได้เลยเบอร์นี้นะครับขึ้นด้านล่างแล้วนะฮะ0957184624 นะครับหรือที่ Line แอดโค้ดสุขภาพดีสแกน QR Code ได้เลยนะครับ
อ่ะมากันต่อค่ะ
คุณผู้ชมครับเรื่องโควิด -19 เมื่อวานนี้ก็มีคู่รักในวงการบันเทิงติดทั้งคู่เลยนะครับคุณยุ้ย จีรนันท์แล้วก็คุณธันนะก็ธนากรเนี่ยนะครับก็ได้มีการตรวจโควิดติดทั้งคู่ครับอยู่ในระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาลนั่นเองนะฮะโดยได้มีการชี้แจงนะครับคิวงานออกไปแล้วก็เรื่องของการรักษาตัวการตรวจนะของคุณยุ้ยและคุณธันบอกว่ายุ้ยกับธันเนี่ยได้เข้ารับการตรวจเชื้อโควิด -19 แล้วก็ในวันที่ 6 มกราคมที่ผ่านมายุ้ยกับคุณธันเองเนี่ยพบว่ามีการติดเชื้อนะครับตอนนี้อยู่ในระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาลและตอนนี้ได้มีการแจ้งผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ใกล้ชิดในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยให้ทุกคนตรวจหาเชื้อและก็กักตัวตามมาตรการที่ถูกต้องค่ะงานของยุ้ยและคุณธันจึงขอเลื่อนไปก่อนจนกว่าจะไปรักษาตัวแล้วก็กลับมาหายเป็นปกตินั่นเองนะฮะ
ดีแล้วค่ะดีแล้วลูก
ท่ามกลางเพื่อนในวงการบันเทิงเนี่ยแล้วก็รวมถึงแฟนคลับแฟนๆต่างๆก็ให้กำลังใจกันนะครับ
ค่ะ
อีกคนหนึ่งนะฮะก็ติดแล้วพระเอกคนนี้คือมิก ทองระย้านะครับก็ติดโควิดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องออกมาชี้แจงกันเพราะสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้เราต่อเนื่องเลยนะคุณผู้ชมนะในวงการบันเทิงเริ่มที่จะละสัมละสายแล้วก็หนักพอสมควรเพราะดาราเบอร์ใหญ่ๆติดกันหมดเลยนะฮะหลังพบว่าช่วงนี้มีเหล่าดาราเนี่ยติดกันเยอะล่าสุดเองเนี่ยนะครับคุณมิก
ค่ะ ค่ะ
ทองระย้า ก็ตรวจพบเชื้อโควิด -19 ตอนนี้อยู่ระหว่างรอเข้ารับการรักษาครับพร้อมอัปเดตอาการป่วยคุณโก้วศินทร์ที่เข้ารักษาตัวอย่างต่อเนื่องด้วยนะฮะ
ค่ะ
จากที่มิก ทองระย้าเนี่ยนะฮะนักแสดงช่อง 7 เองเข้ารับการตรวจโควิดแล้วก็ได้รับการแจ้งผลเมื่อวันที่ 6 พบว่ามีการติดเชื้อเนี่ยตอนนี้อยู่ระหว่างรอการรักษานะครับโดยคุณมิกได้มีการทยอยแจ้งผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วตอนนี้ใครใกล้ชงใกล้ชิดกันไปตรวจฮะแล้วก็ไปกักตัวสังเกตอาการด้วยนะครับและส่วนเรื่องของงานทั้งหมดจะถูกเลื่อนออกไปจนกว่าจะมีอาการกลับมาเป็นปกตินั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหถือว่าตอนนี้หลายคนเนี่ยนะครับก็ติด เยอะนะอันนี้เป็นดาราฝั่งดาราฝั่งนักร้องก็ติดเหมือนกันคุณอะตอมชนะกันคุณไม่รู้จักใช่ไหม
ค่ะ อ๋อรู้จักค่ะ
ติดโควิดเหมือนกันนะครับก็ออกมาชี้แจงผ่านกำลัง IG นี่แหละครับคุณอะตอมบอกว่าตรวจแล้วตรวจ ATK เนี่ยแต่ไม่พบเชื้อแต่เมื่อเข้าไปรับการตรวจหาเชื้อโควิดด้วย RT-PCR ที่โรงพยาบาลในวันเดียวกันเนี่ยจึงได้ทราบผลว่ามีการติดเชื้อนะครับ
นี่มันติดกันง่ายจังวะ
ขณะนี้อยู่ในระหว่างการกักตัวเพื่อรอรับการรักษากระบวนการครับทยอยแจ้งผู้เกี่ยวข้องไปสังเกตอาการแล้วก็กักตัวนั่นเองเพราะว่า คุณอะตอมเนี่ยบอกว่าที่เขาไปตรวจเนี่ยเขาไปใกล้ชิดกับคนที่ติดเชื้อมาแล้วเขาไปตรวจ ATK มันไม่พบก็กลัวก็เลยไปตรวจที่อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะฮะก็เลยปรากฏว่ารู้ว่าตัวเองติดเชื้อแล้วนะครับ
พี่นี่ไม่ออกไปไหนเลยนะวันหยุดยาวนี่ไม่ออกไปไหนเลยคุณผู้ชมเชื่อไหม น้องหลายคนที่เขาติดหนึ่งเขาไปเที่ยวกลางคืน พี่เต๋าเคยเห็นผับบาร์นะคะ
ครับ
เห็นผับบาร์ คือพี่ว่ามัน เราเข้าใจนะคนทำงานกลางคืนนะมันก็น่าเห็นใจเขาอะนะคะแต่ว่าคนไปเที่ยวอะคนทำงานกลางคืนมันก็ safe อยู่แล้วแหละ แต่คนไปเที่ยวเนี่ยเราก็ไม่รู้นะมันมากหน้าหลายตานะมาจากต่างที่ต่างทางนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ต้องระวังกันนะคะติดกันเยอะมากพี่เห็นลงใน Instagram อ่ะ2 ขีด 2 ขีด ผมมีผลจะบอกนะครับใครที่อยู่ใกล้ชิดผม เอาไปตรวจด้วยนะครับ2 ขีด 2 ขีด 2ขีด 2 ขีด
มีรุ่นน้องใน Facebook เนี่ยก็ติดเหมือนกันก็เลยสอบถามอาการว่าเฮ้ยก่อนที่รู้ว่าตัวเองติดน่ะทำไมถึงตัดสินใจไปตรวจก็บอกว่าเริ่มที่จะมีอาการเพราะไปในพื้นที่เสี่ยงมาก่อน
เออ อืม อืม อืมอืม
แต่ว่ายังไม่มีอาการพอสัก 3-4 วันไปเนี่ยเริ่มมีอาการที่จะคันคอนิดนิดนิดเดียวนะแล้วก็ไอแบบว่าเหมือนกระแห้มคอนะครับแล้วก็มีไข้ปวดหัวแต่บอกว่าไอมีไข้เนี่ยเยอะหน่อยนะกินยาลดก็กลับมาอีกก็เลยตัดสินใจไปตรวจเนี่ย
อืม อือฮะ
ก็เลยขึ้น2ขีดพอไปหาหมอปุ๊บเอ็กซเรย์คือลงปอดแล้วอะคือลงปอดแล้วโชคดีว่าเอ็กซเรย์ไว
อืม อืม
ก็เลยรับการรักษาทันแล้วก็มีคนหนึ่งนะครับเป็นเพื่อนใน Instagram เนี่ยแหละเขาติดตามกันก็เลยสอบถาม เขาต้องรับยาคือไปตรวจแล้วนะไม่ลงปอดนะแต่กินยา ที่เขา
ฟาวิพิลาเวียระวังตาเป็นสีฟ้านะมึง
9 เม็ดนะแม่
ระวังตาเป็นสีฟ้าเห็นหรือยัง
เห็นแล้ว
น้องผู้หญิงที่กินแล้วตาเป็นสีฟ้า
คุณผู้ชมคือกระแสเนี้ยนะอันนี้ไม่มีเดี๋ยวเขาพูดเสริมแล้วกันนะฮะเขาบอกว่าที่ตาเป็นสีฟ้าเนี่ยมีการศึกษาวิจัยจากตุรกีและอินเดียแล้วบอกว่าไม่มีผลเสียต่ออวัยวะแต่มันเป็นผลข้างเคียงที่กินยาเข้าไปแล้วต่อเนื่องเนี่ยมันจะเป็นแต่ถ้าหยุดยาปุ๊บ
หยุดยามันก็จะกลายเป็นปกติ
ก็จะหายเหมือนกับคนที่
ถ้าเรากินไปเรื่อยๆอ่ะ
ก็จะตาเป็นอย่างนั้น
เราก็จะกลายเป็นไอเนี้ยอันนี้ตัวอะไรนะมิสทรีกันใน
แต่จะไม่มีผลดีต่อร่างกายไง
X-Men
อยากกินอยากเป็นไหมล่ะ
อยากเป็นเอา X-Men แปลงร่างเป็นใครก็ได้นะมึง
เพราะว่ามีน้องคนหนึ่งที่เขาลงข่าวกันแล้วเนาะน้องผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็เห็นอยู่ใน
อืม ค่ะ
TikTok เขาบอกว่าไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์อะไรตอนแรกเพื่อนๆก็ไม่เชื่อ
อืม
ปรากฏว่า
พอไลฟ์สดเลยนี่
คุณหมอก็บอกยืนยันแล้วบอกว่ามันเป็นภาวะร่างกายที่ไม่ได้เป็นกับทุกคนนะฮะมันขึ้นอยู่แต่ละคนซึ่งที่อินเดียก็มีที่ตุรกีเขาก็มีการแล้วบอกว่ามันไม่มีผลเสียต่อดวงตาเขาบอกเฮ้ยแบบนี้มองเห็นปกติหรือเปล่ามันมองเห็นปกติเขาเปรียบเทียบว่าคนที่กินแครอทเยอะๆ
อืม
กินแครอทเยอะๆเนี่ยตาจะเหลืองอันนั้นเป็นลักษณะเดียวกันเลยนะฮะ
อืม อืม
อันนี้คือหลายคนไม่ต้องตกใจไม่ใช่บอกว่ากินยารักษาโควิดแล้วทำให้ตาบอดตาพร่าทุกอย่างมองเห็นปกติแค่
แต่เพื่อนพี่ไม่กลัวคนหนึ่งอ่ะ เพื่อนพี่บอกไม่กลัว
เสียงอย่างนี้ต้องเป็น
อีแก่น
<laughs> ทำไมบอกว่าอะไร
อ้าวทำไม
ไม่กลัวโควิดหรือไม่กลัวยา
ไม่กลัวไม่กลัวโควิดทำไมไม่กลัวแก่น ทำประกันมี5 ใบ
โอ้โห
ประกันเจอจ่ายจบ บอกอีแกน
ทำไม
หลายเจ้าไม่จ่ายนะมึง
อืม
ฟ้องกันอยู่นะ
อืม
บางทีก็จ่ายช้านะ
อืม
ไม่กลัว
ไม่กลัว
อะไรก็ครึ่งล้าน ติดก็ครึ่งล้านเลย
เป็นไงล่ะ
เจอจ่ายจบแต่ตอนนี้ไม่มีให้ทำแล้วนี่
ไม่มีแล้วเพราะว่าแต่ละคนที่ทำกันไปคือเจอใจเจ๊งกัน
ไม่มีแล้ว เจอจ่ายเจ๊งกันไปหมดแล้ว
เจอจ่ายเจ๊งเจ๊งนี่ไม่ใช่หมายถึงคนติดนะหมายถึงบริษัทเจ๊ง
บริษัทประกัน บริษัทประกันเจ๊งเลยอ่ะ
คือเขาเนี่ยเขาไม่ได้คิดจะโกงแต่เขาแค่ไม่มีเงินให้
เขานึกว่ามันจะคงติดแค่หลักร้อยแต่ที่ไหนได้
ไอ้ทีละลอกที่ผ่านมานะไอ้
มันติดเป็นหลักล้าน
วันนี้ 7,000 7,500 นะครับ
อืม มันติดเป็นหลักล้านแต่พี่เต๋าซื้อประกันนี้นะประกันสุขภาพนะประกันสุขภาพ
แต่เขาบอกว่า ตอนนี้ติด 7,000 น่ะติด 7,000 เนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันเป็นตัวเลขที่ต้องขึ้นอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วแต่เขาบอกว่าถ้ามันติดตอนนี้ 7,000 น่ะภาวะของการขึ้นสูงกว่านี้มันจะมีแต่มันจะลดไว
อืม
มันจะไม่เหมือนระลอก4ที่ผ่านมาที่บอกว่ามันเป็นภาวะสะสมพอปุ้มเดียวเนี่ยหลายหมื่นเงี้ยมันไม่ใช่แต่อันเนี้ยมันจะเริ่มที่จะเราเห็น
อืม
7,000 อ่ะอีกวันหนึ่งอาจจะเป็น 8,000 9,000 11,000 11,000 อาจจะ limit แค่ประมาณ 11,000 แล้วก็ลงมา 9,000 7,000 8,000 เพราะว่าเหมือนว่ามันติดกันจนหมดแล้วแล้วคราวนี้ก็จะมีการทยอยสร้างภูมิคุ้มกันหมู่กันขึ้นแต่
อืม
คำพูดที่คุณหมอบอกว่าถ้าติดกันหมดทุกคนแล้วภูมิคุ้มกันหมู่อ่ะอันนั้นอ่ะ ผมก็ยังไม่เห็นข้อมูลจาก WHO นะฮะแต่
อืม
มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะมาพูดกันแบบนี้ได้ไง
อืม
คือแบบติดเลยจะได้มีภูมิคุ้มกันหมู่ติดไม่ให้หมดไปเลยจะได้มันก็ไม่ใช่เรื่องไงเพราะว่าบางคนเป็น7กลุ่มโรคเรื้อรังเงี้ยภาวะกลุ่มเสี่ยงติดไปแล้วคุ้มไหมอ่ะ
ใช่ อืม ติดแล้วตุย
มันก็ไม่คุ้มใช่ไหมล่ะ
ติดแล้วตุยเลย
ยิ่งคนกงคนแก่หรือว่าลูกเด็กเล็กแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
อืม
ฉะนั้นแล้วตอนนี้ใครฉีดวัคซีนไม่ครบก็ไปฉีดให้มันครบอย่างน้อยถ้าคน2เข็มแล้วจากหนักมันจะได้เป็นเบาจากเบามันจะได้ไม่ตายแค่นั้นแหละเพราะบางคนบอกว่าทำไมติดแล้วถึงไม่ลงปอดเพราะว่าบางคนมีภูมิคุ้มกันจากวัคซีนอันนี้จากข้อมูลนะฉะนั้นเขาบอกว่าวัคซีนอ่ะฉีดไปอ่ะทำไมยังติดอยู่ไอ้มันต้องติดอยู่แล้ว
อืม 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 อืม
วัคซีนไม่ได้กันติดแต่เขากันตายนี่อันนี้คือสรุปแบบภาษาชาวบ้านนะฉะนั้นบางคนเนี่ย
ใช่ ติดแล้วอาจจะอาการไม่ได้หนักอาการอาจจะแบบว่าเหมือนเป็นหวัดธรรมดา
ใช่
แล้วก็รักษากันไป
บางคนเนี่ยติดนะแม่ภาวะร่างกายแข็งแรงมันต้านกับโรคได้
อืม อืม
ก็กลับไปว่าเราติดคนเดียวแต่แม่ไม่รู้แม่ติดนะแต่แม่ติดคนเดียวแต่แม่ไปหาโอมแม่ไปหาพี่ลั่นแม่ไปหาคนนู้นคนนี้แม่ไม่เป็นคนแพร่เชื้อ
อืม อืม อืม
อันนี้คือภาวะร่างกายที่ต่อสู้
คือง่ายๆใส่แมสค่ะคุณผู้ชมใส่แมส
2 ชั้นและมีแอลกอฮอล์ฉีด ด้วยตลอดเวลา
แต่แอลกอฮอล์สมัยนี้ก็เหนียวมือเหลือเกินฉีดไปก็เหนียวเหนียว
จริง
นะคะอ่ะคุณผู้ชมฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับยาสีฟันสมุนไพรตาจีเฮิร์บนะฮะมั่นใจด้วยการปกป้องเรื่องของกลิ่นปากนะฮะฟันผุนะฮะแล้วก็คราบหินปูนดื่มชากาแฟสูบบุหรี่นะฮะกินน้ำท่อมก็ใช้ได้นะฮะ
ครับ ครับ
น้ำท่อม
ได้
เดี๋ยวนี้ท่อมถูกกฎหมายแล้วนะ
กดตรงกันเต้มเลยข้างทางนี้ขายบรรจุขวดกันเลยอ่ะ
นะ นะคะก็นี่แหละค่ะมันก็ต้องแปรงให้สะอาดมันต้องใช้ยาสีฟันเฉพาะที่เฉพาะทางนะคะใช้แค่นิดเดียวนะคุณผู้ชมนะฮะ
ถูกต้อง สาวกน้ำท่อม
วันนี้มาโปรโมชั่นราคายังไม่ถึง250เลยค่ะ
อ่ะขนาด120 กรัมใช้ได้นานเพราะใช้แค่เมล็ดถั่วเขียวเท่านั้นนะฮะ 2-3 เดือนเลยกับ G Herb ราคา230 บาทส่งฟรีด้วยนะครับสนใจก็โทรได้เลยเบอร์นี้ขึ้นด้านล่างแล้วนะฮะ 0957184624 หรือที่ LINE แอดครับโค้ชสุขภาพดีตรงนี้ครับสแกนในโค้ดได้เลยนะครับ
อ่ะพักกันสักครู่เฮ้ยเวลาหมดแล้วเนาะ
ไม่แล้วพักอะไรเราหมดแล
เวลาหมดแล้วนะฮะเราส้องคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนเพราะเดี๋ยวต้องพาไปตรวจนะฮะ
ว เดี๋ยวเจอกันใหม่วันจันทร์
ไม่ใช่พาไปตรวจโควิดนะฮะ
ตรวจอะไรครับ
ตรวจคันค่ะ
ตรวจครรภ์เพราะจะท้อง
กระถางเพราะว่า
คันสะกดด้วยรอหันหรือนอหนู
คันกีค่ะนะคะ
ไปก่อนดีกว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ